สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใบเฟิร์น ตอนนี้อยู่ที่หนองแฟบมาฝึกดึงร่ม gliding ได้ 2 วันแล้วค่ะ ก็อยากลองเป็นเหมือนพ่อบินเป็นเหมือนพ่อเหมือนพี่เหมือนน้อง อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ให้มาลองเล่นกีฬาชนิดนี้ดู เพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองไปชมหนูตั้งร่มดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันพร้อมแล้วมาดูหนูฝึกตั้งร่มกันนะคะ หนูจะสู้อีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เฮฮาฟิล์มได้นำบรรยากาศของการฝึกร่มร่อนที่หาดสนกระซิบจังหวัดระยองมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการฝึก พาราไกลดิ้งหรือว่าร่มร่อนครั้งแรกของน้องใบเฟิร์นครับ ในการฝึกนั้นนะครับ เราก็จะมีพื้นฐาน basic ต่างๆ อยู่ที่หน้าหาดแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ แล้วจะบอกว่าการฝึกร่มร่อนนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากและก็ไม่ง่ายเลยครับ ถ้าเราได้ฝึกพื้นฐานแล้วทุกคนสามารถที่จะบินได้ครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็คือเจ้าอ้ำครับ คอย control พี่สาวในการฝึกพาราไกลดิ้งครับ แล้วก็ไปชมกันนะครับว่าน้องใบเฟิร์นของเรานั้นมีฉายามาบอกว่าฉายานี้ได้มาในที่พื้นที่การฝึกตรงนี้นะครับ ฉายาว่าป่าราบครับ ไปชมว่าป่าราบนั้นมันเป็นอย่างไร แต่ไม่ต้องอายนะครับ เพราะว่าพี่ๆที่เขาฝึกร่มร่อน เขาทั้งติดยอดต้นไม้ เขาทั้งเข้าป่า นี่คือประสบการณ์นะครับ ได้ฉายาแล้วนะครับว่าป่าราบซะแล้ว โอ้ พระเจ้าช่วย
สวัสดีครับ ผมณัฐธนวุฒิพงศ์ก็มาเล่นที่ ร่มร่อนที่ หาดสวนกระซิบนะครับ ก็บินเป็น flight ที่ประมาณสัก ห้า flight ได้เลยครับ ก็มาฝึกเกาะ ลิฟต์เกาะอะไรครับ แล้วก็ลงจุด เป็นที่ที่เล่นแล้ว safe มากครับ ปลอดภัยด้วย มาเล่นกันนะครับ
วันนี้ผมได้พาลูกชายมาฝึกร่มนะครับ เป็นวันที่2นะครับ เขาพัฒนาดีขึ้นมากนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะเล่นไม่ได้ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เห็นครูเขาแนะนำว่าลูกผมพัฒนาเร็วมากครับผมครับผมโอเคครับ ผมขอบคุณครูด้วยนะครับหน้าที่แห่งนี้นะครับ ผมที่คอยดูแลลูกผมและผู้คุมในการฝึกซ้อมครับ ขอบคุณณที่นี้ครับ
สำหรับคลิปนี้เฮฮาฟิล์มได้เก็บบรรยากาศมาให้รับชมกันครับ ขอบคุณสำหรับการให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องเฮฮาฟิล์มครับ สำหรับคลิปนี้เฮฮาฟิล์มขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ